บิดากิตงาย ไม่น่ามีใครก๊อปชื่อนี้ด้วยมันโคตรอินดี้เลยผมบอกให้ นี่ไงครับผมบิดากิตงายไปเว้ยแชทโลก let's go เฮ้ย เป็นส้มว่ะ
ขาดป่าครับ
ป่า
ป่าครับ
อ๋อปีดากิจงายว่ะเอาเรื่อง
อ่ะนี่แหละป่า
เอา ไม่ให้กูพิมพ์ก่อนด้วย
แค่โปรไฟล์ Elandorr ก็รู้มือแล้วอะ
เช็คโปรไฟล์ผมก่อนด้วย
เมื่อกี้โรมเราไปกดเจอเอลสุแรงคอมมาได้ไงอะ
งงเลย
นั่งซูมอะนั่งนั่งซูมทั้งเกมอะ
เล่นอย่างเหี้ยเลย
แพ้เหรอเพื่อนตามเมื่อกี้
เฮ้ย
สามทาง
ผมผมเพื่อนยังยังโดนสามทางของผมนี่หกนาทีนี่รู้รู้แก้วเกมแล้วไอ้เหี้ยโดนยับจัดอะ
ผมว่าตีนี้ลั่นผมว่าตีนี้ลั่นมันไม่รู้เลยว่า
รออะไรอะเพื่อน
คือแบบสู้ไม่ได้อ่ะ
เป็นผมเว้ยไม่รู้เลย
กดสามกันไปอ่ะรู้เรื่อง
ขนาดนั้นเลย
แล้วพูดเยอะด้วย
เล่นปะ งั้นแบน แบนเลยสุด
ยังไม่ได้ตัวเลย
อยากได้อะไรกูแบนหมด
เกมมาเพื่อน เฮ้ยเอาดีโมเลนป่า
แทงพวกแก๊กพวกกบอะไรเงี้ยไฮโน่เลือดเท่ามันเลยแล้วก็มีอันติรีได้อีกรอบ
อืม ใช่เพื่อน
ยังยังลำอยู่ลำไม่พักเลยดีดจัด
ใช่อะเพื่อนไอ้เหี้ยเนี่ยอึดอะ
นี่มันกี่โมงแล้วเฮ้ยมันจะตีสี่แล้ว
เออนั่นแหละ เหี้ยตายแล้วไอ้เนี่ย
พูดไม่พักเลยตีสามห้าสิบแล้วเนี่ย
เจอซี
เขายังไม่รู้เขายังไม่รู้ เขายังไม่รู้ว่าเราแอบแฝงมาแต่ดาร์ฟฮีโร่มันแม่งก็พอๆเราลิงป่ากับโมเลนป่าหนักพอๆกันเลยฟุกใครชื่อฟุกวะเมื่อกี้ได้ยิน หัก ยัด
สวยเพื่อน
ล่างสองอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยทีเดียวสวยเพื่อน
โอ้ไอ้เหี้ยฟุกมึง
ฟุกฟุกฟุกใครคือฟุกวะคนดู
เฮ้ยไอ้เนี่ยปิดยัด carry ดูหน่อยดูหน่อยดู carry หน่อยดู carry หน่อย
ดูฉีกข้างหลังให้แล้ว
เดเอาเด เอาเด
ไอ้หมาหมาระวังระวังระวัง
เอาเดเอาเดเอาเดโอเคโมเลนได้คิวโมเลนได้คิว ฟุกฟุกช่วยกูตีดาร์กหน่อยฟุกไอ้ฟุกช่วยกูไปตีดาร์กหน่อยฟุก
ไอ้คิวมาแต่ไกลอ่ะ ฮอบบี้ ไอ้ไว้เนี่ย
เกียนจัด ปล่อยนะลงล่าง นะถอยก่อน
เฮ้ยผมรับกลางก่อนนะ
โดนโดนซ้อน
มาดิ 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 มาดิลวงแครี่เหรอชิบหายแล้วไม่ไหวว่ะไอ้ฟุกฆ่ามัน
นี่รำคาญแอนเน็กไหลสัตว์ ไอ้เหี้ยตอบอยู่นั่นแหละ มีที่อะไรแอนเน็ก
สวย เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวแล้วถอยเลย
มีชิงคีปใส่คนด้วยไอ้นี่อันตรายเนี่ยอูคองเป็นเสีย
ต้นหนู คิว
หมด ตีกูหมด หมดจง
ไงเราก็มีแบบช็อตโจรช็อตอะไรบ้างแหละเราพลาดกันได้
เอ๊ะ ไอ้ฟิกว่ะ
เพื่อนตึกทำไมอ่ะ
เสียพลิกเลยว่าจะยัดมันนะเพื่อน
อ๋อ
สตันไงผมยิงสองสามเมตรก็แตกแล้วเพื่อน
เอ้ยผมผมผมยัดไวโอให้ได้นะเอ้ยไวโอตายนะข้างหลังอะข้างหลังไวโอตายนะ
แทงแทง
ลิงลิงลิง
แรกกับผมวะ
โอ้โหไม่พอ
ข้างหลังมันเจ็บจัดเลย
แข่งแล้วนะคือแบบรับนานแล้วนะรับลิงรับฉีรับอย่างเยอะ
ไม่น่าไอ้เจ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามอะพยายามจะจ่ายหมดอะแค่แค่ carry ตีไปตัวเรา
เขาหาเล่นให้อยู่
นี่ไงฉี ผัก โอ้ โอ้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 เอาไอ้เหี้ยโดนงงดิสัตว์ล้วง
เฮ้ยตายหมดตายหมดตายหมด ไม่ต่อดาตาย
carry ไม่ตาย
ไปไล่นะ
สองตัวเข้าโมเลนอะแบบงงอะไม่ไม่ตายได้ยังไง เอาแล้วผลักออก
ไบโอตายไบโอตาย
จะหมด
เพื่อน
ไม่สนุกเลยว่ะ มันเม้มกันเกินนะตีเนี้ย
อืมเสียเงินเหมือนกันอะไม่สองดาวเหมือนกันว่ะ เหมือนกันไอ้เชี่ยเอ้ย
เก้าเปอร์เซ็นต์โมเลน damage โคตรเยอะเลยว่ะเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้เพื่อนเอาเอาป่าตัวดีๆเถอะเพื่อน
โดนเตะเลย กูขอโอกาส อีกครั้ง จะได้ไหม ให้โอกาสกันหน่อย
ไอโน่นี่แบบซีซีไม่มีผมไม่มั่นใจว่าผมจะยืนได้ปะ
โอ้โหจบแล้วสินะไม่โอกาสกันหน่อยวะคนไทย อ้าวเหี้ยมันให้กูเล่นวะ เฮ้ยมันใจอ่อนเหรอ
เอาเอา
เรียผู้หญิง
มึงเตะกูสามรอบมึงชวนกูกลับมาเล่น
เล่นไหมครับ
ถามว่าเล่นไหมครับมึงเตะกูสามรอบ
เปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิ
ไม่หมายถึงเพื่อนอะไว้ใจปะหรือว่าว่าไง
ไว้ก่อนไว้ก่อนหรือเปล่า
มันไม่ไว้ใจเจ้าเป็นมีเพื่อนที่แบบให้แต่อีกคนนึงมันไม่ให้เว้ยไม่โอกาสกันหน่อยหรอวะคนเรามันผิดพลาดกันได้เว้ย
ป่าแบบดิ
เนี่ยเมื่อกี้มันนินทาผมนะหาป่าแบบดีๆดีกว่าอะไรอย่างงี้กำลังพูดอยู่
มีทรงหน่อย
ขอโอกาส กูดื้อไอ้สัตว์มาดิเอา มึงคือตี้มึงชวนกูแต่ไอหัวห้องมันเตะกู
ใช่คนเดิมเลยนะ
เออเอาเหี้ยฝั่งตรงข้ามแม่งเฮ้ย กดชนตี้เมื่อกี้ดิแค้นว่ะเอาแม่งดิ
ย้ายตี้ทำไมอ่ะเพื่อน
เอ้าไอสัตว์มึงมาตามง้อกูทำไมก่อนแล้วแอนเน็ตกับลีเลียเมื่อกี้อยู่ห้องนี้เอ้ายังไง
ไม่ไม่ไม่มีเขาเชิญมา
มึงยังไงกันแน่วะกูงงว่ะกดชนตี้เมื่อกี้แม่งไหมอ่ะเพื่อนมึงชวนนะ
ไอสัตว์แม่งมาอีกแล้ว
อ้าวแล้วออกทำไมอ่ะพวกมึงอะกลับมานี่ไอสัตว์นี่ชวนชวน
ใช่เมื่อกี้พี่อยู่ในไลฟ์นี่
ปฏิเสธคำเชิญไอ้ทันเดอร์ไอ้เฮ้ยหรือว่าตั้งตี้ไปชวนมาแม่งเลยดีวะเฮ้ยไอ้น้องมาร์คว่างปะขอเก้าสิบดาวขอเก้าสิบดาวกูขอตีเก้าสิบดาวตึงๆด่วนๆเดี๋ยวนี้เข้าเกมเดี๋ยวนี้กูดักมันได้เพราะกูมีชื่อมันอยู่โอเคเจ็ดสิบห้าดาวได้ครับผม เฮ้ยมันเริ่มไปแล้วไอ้ไม่ทันไอ้สัตว์มันเจอห้องแล้ว โอ้โหตีแตกเดี๋ยวรอแม่งดีวะรอสิบห้านาทีอะ
Fifteen minutes later.
เฮ้ยพี่ว่าไม่มีทรงว่ะน้องกดเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
ฟุกเพื่อน love มึงอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าบอกกูทีกูมาแล้ว
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
แม่ง first pick โกวาล่าไม่รู้ว่าฉันเจอนายหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าเจอกันฉันจะให้นายรู้ถึงความทรงจำดีๆที่มีให้กันในเกมนั้นโมเลนป่า skin เขียวไอ้สัส เฮ้ยทันเดอร์และในที่สุดกูก็กลับมาเจอมึงแล้วเพื่อนรักไอ้ฟุกเพื่อน love กูมาแล้วเพื่อนโมบาลอนทำไมนายถึงไม่เล่นเลียวมาล่ะแล้วทำไมไอ้นั่นถึงไม่เล่นทอนล่ะไม่เล่น hayate ทำไมอ่ะนายไม่โชว์ของดีให้เราอย่างเงี้ยเอ๊ะแท่นกระโดด What patch ใหม่มาพอดีแท่นกระโดดมาเฉยอะไรวะเนี่ยฟุกเพื่อน love จำกันได้ไหม ทบทวนความทรงจำหน่อยเดี๋ยวกูไปหาบ่อยๆนะฟุกเพื่อน love โบบาลอนใช่ไหมโมเลน damage เก้าเปอร์เซ็นต์ที่คุณเตะในวันนั้นกำลังจะมาเล่นคุณในวันนี้นะครับ เฮ้ยไอ้ฟุกไอ้ฟุก สติ๊กเกอร์ทักทายเหรอไอ้สัส ไหวไหวไหวมันลำแล้วมันลำแล้วมันโดนไถแล้วมันโดนฉีดแล้วไปแล้ว first blood double kill มีรี cooldown ให้ดีแลกด้วยครับผมโอ้โหอย่างนี้บอกเลยว่าสยอง สามศูนย์ ต้นเกมโมเลนยังไม่ได้ทำอะไรเลย รวมตัวรวมตัวรวมตัวที่ blue buff ใช่ไหม ไปเว้ย เอ้าเอามีจรวดให้ด้วยเหรอมันกลับมาแล้วเหรอเนี่ย patch นี้ แค่อยากจะบอกว่าไม่มี panic ไปละ นี่มันของเล่นเก่าหมดเลยนี่ว่า สวัสดีฟุกเพื่อน love มันเอาของเล่นเก่ากลับมาหมดเลยว่ะอาวี อัปเดต patch หกโมงเช้าก็มาตอนนี้เลยแล้วกันนะครับพี่ข้างบนที่มาแล้วน้อง พี่มาแล้ว แม่งไป stack กันทั้งทีมเลยว่ะ นี่ไงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกยังไงล่ะ ข้างบนต้องซัดแล้วดีแลกกูมาแล้ว โบะ โบะยังฉีด ต้องรอ wave van ด้วยนะเนี่ย โอ้โหยังคมไม่ตายตรงไหนวะหน้าเพื่อนรักความบนแตกครับ เฮ้ยมาทำอะไรไม่อ่านบ้านนะละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาป้อมไม่มีแล้ว ซอยมันติดเลสโตโน่ ตาย บังอาจเตะกูเหรอเอาแม่งดีวัยรุ่นกองทัพกิจงาย เอาคลิปเว้ยเอาคลิปแล้วถอย ตรงกลางตรงกลางตรงกลางโอ้โหแวนสามศูนย์เฮ้ยทำไรโกเวล่าง่วงเหรอง่วงเหรอง่วงเหรอเอามันดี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 เออหกศูนย์สี่นาทีเลยเหรอว่าทีมกูโหดไปไหมนี่ ใครว่ามาวะ กลาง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 ฟิกไถมายัดต่อเอามันเอามันเอามัน เรียบร้อยหนึ่งคิวมาแล้วลุงโมลุงโมฉีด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 เลยเพื่อนฉีดเลยเอาดินปืนมาอีกเยอะๆเฮ้ยไอ้ฟุกมาเอาแม่ง เอาแม่งได้ปะวะ ขอลุงได้โชว์หน่อยเพื่อนเกมนี้กูจะมาขายโมเลนมึงก็เก่งกันจังอะทีมกู มาดิมาดิ ขอเล่นบ้างอย่าให้กูได้ damage เก้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมเกมนี้ ทำไมมันเหมือนจะเป็นภาพเดิมเลยวะเนี่ย ผมเพิ่งจะได้ดาบที่แม่งป้อมหายไปหมดแล้วสามทางกับอีกหนึ่งบาร์แหลก โคตรบ้าพลังเลยทีมเรา เกี่ยวเกี่ยว ไปแล้วไปแล้ว อันติก่อนเลย กลางโลอีกยังไงดีล่ะติดโล่ มันไม่กัน damage แล้ว ยิงโกวาล่าตาย ฟุกเพื่อน love ฟุกเพื่อน love ฟุกเพื่อนไปเกี่ยว ยิง เอามันเลยเว้ย สิบนาที กูรอมาตั้งกี่ชั่วโมงได้เล่นแค่สิบนาทีเอ้ามาจากกูแตก สวยแล้วเพื่อนสวยแล้วหนู ไหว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  ยิง ยิงเข้าไปเอาความแค้นทั้งหมดที่มีที่มันเตะกูออกจากห้องยัดเข้าไป ในร่างกายของมัน มันจบไวไปปะวะ พวกเพื่อน love เรากดห้องดักนายมาตั้งนานเราได้เล่นกับนายก็ไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยนะยังไม่ได้เฉิดฉายพลังโมเลนเลยกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยเกมนี้ไม่เอาเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เฮ้ยดูดีขึ้นมาหน่อยครับยี่สิบสอง น่าจะได้มาตอนช่วง late game ต้นเกมไม่ได้อะไรสักอย่างลาก่อนฟุกเพื่อน love สิบสองหนึ่งสกอร์ไปนอน หาเพื่อนเล่น พี เอส ไฟ ฟุกอยากจะแก้มือกับตี้เราอย่างนั้นเหรอให้โอกาสอีกเกมนะฟุกในการแก้โมเลนน่ะเดี๋ยวเกมนี้ก็จะเป็นโมเลนเหมือนเดิมนะแต่ว่าแค่อาจจะไม่ใช่ป่านะ เอาจัดแบบนี้เลยเหรอไม่ต้องดับตัวแม่งขอแก้มือด้วยอะไรวะเนี่ยมันจะเอาคอมอะไรมาแก้กูวะฟุกแขนฟุกแขนฟุกตั้งห้องแบบไม่แบนแล้วก็เอากูมาตบจะแก้ได้หรือเปล่าฟุกทีมกูไม่มีป่าชิบหายแล้วเพื่อนเฮ้ยอันนี้ต่อให้เกินไปเปล่าเขาก็เก้าสิบดาวนะเว้ย เฮ้ยและมี nakroth มีบิโล อย่างนี้โอ้โหชิบหายแล้วโอเคอย่างนี้ต้องเปลี่ยนสูตรนะบิโลเลนข้าง nakroth ป่าเว้ยไม่งั้นสู้ไม่ได้เวลารอบนี้เขาเอาจริงจัดเขาเอาแบบตัวแก้ทางโมเลนห้าตัวโอ้โหเหมือนกูว่ากูเล่นตัว meta แม่งเอา van เอาบิโลเอาเลียวมะเอาโตโร่เอาเอ็กนิดมาเจอโมเลนโกรธอะไรกูเนี่ยสร้างใหม่ไหมไม่เป็นไรครับมาเลยต่อให้มาเลยมาเลยเอาจริงเลยนะไม่ต้องแบบให้ฝั่งผมอ้างว่าแบบว่าเฮ้ยตัวไม่ดีว่ะเล่นไม่สนุกเลยเอาจริงเลย มาเด มาเด van เหรอ van เหรอ van เหรอมาดิโฮเต้ มาดิ มาดิ ไปดิ วิ่งน้องไม่ไหวไอ้สัตว์แม่งตัวโกง ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง จะตัวเดียวก็เอาไม่อยู่แล้วว่ะครับ คนดูส่วนใหญ่ฟังผมเนี่ยเฮ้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 ยบนแม่งแห่มาสามเลยเว้ย อะไรอ่ะ เลือดสิบหกก็เอา van ไม่อยู่ ผมว่ารอบนี้บีโลมานะจบบนใช่ไหมใช่ระวังเพื่อนมันจะงาบเรา มาแล้วมาแน่แม่จ๋า ช่วยทีด้วยผักสอง อู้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 ดูเลือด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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาดิยูโรสี่ยูโรสี่ทั้งทีมไหวเลยอะเฮ้ยแล้วกูดาว ไปวะวะเพื่อนมากันหมดเลยว่ะตีเรามาดิห้าห้าเลยปะล่ะเปิดกันเลยวัดกันเลยครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปมาแล้วหนึ่ง ผัก โอ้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 ยิงเฮ้ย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 บิลโลเข้ากูโอ้โหเอามาดิบิลโลมาแม่ดิครับมีบิลโลอยู่ในห้องนี้สองคนอะไรครับอะไรเอกอนเอกอนน้องใจเย็นๆครับเอากูไม่ลงหรอกครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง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  วัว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 จะตายวัวจะตายวัวจะตาย ล้วง carry หรอมัน carry นี่คาบแทงเว้ยต้องการฮิวเดี๋ยวนี้ โอ้โอ้โอ้ยิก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 แล้วยิกเหรอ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 เฮ้ยใครอะทันเดอร์เอ้าฟุกเพื่อน love นี่หว่าทำอะไรอะน้องเมื่อกี้ เมื่อกี้จะ solo queue เหรอ ฟุกเพื่อน love ง่วงก็ไปนอนนะเว้ยอย่าแค้นกันเลยเพื่อนเราเป็นเพื่อนรักกันนี่ไม่มี flick นะระวัง van มันเวอร์โอ้โหมันมากับอิกนิสด้วยโอ้โห มาดิ เผาเหรอเผาเหรอหลบครับหลบครับมีฮิวใหญ่ครับผมและจังหวะนี้ยิงสวนช่วยด้วยครับไมทีมโกเบล่า สปาราเฮมันเล่กูแล้วโอ้โห โอ้โหแม่งมันจัดกูเต็มเลยว่ะเพื่อนมันเอากูสูตรแม่งโตโร่ระเบิด ลิงหน่อยเพื่อนต้องการความสดชื่นต้องการความเร็วยิงช้าจัดโอ้โหสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับ มาแล้วมาแล้วไม่มีฟิกด้วย บิโล บิโลสตัน มาดิบิโลบิโลชนบิโลไอ้นี่เป็นมันเป็นโตโลระเบิดนี่ไงครับไปแล้วครับสอง
ของเราถูกโจมตี
ไอ้ฟุกไม่ช่วยเพื่อนนะ เพื่อนแตกสองนะ บ้านแตกดิ หวัดดีฟุกเพื่อนเลิฟฟิกแล้ว สองคลิปไป
อาวุธจะต้องอยู่ต่อไป
อยู่ดีๆก็ free farm ครับผม
เหมือนพ่อลูกกันนั่นแหละ
มาแล้วจ้าลิงก์หน่อยจ้าโอ้โห โอ้ยโอ้ยเลยครึ่งหลอดเลยเหรอโอ้โหมีสดชื่นบอกเลยว่าละลื่นเลยครับข้างบนมาแล้วข้างบนสามตัว ยังไงดี อีกนี้สองาบเลยครับจังหวะนี้ทันหรือเปล่าเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งแล้วเหมือนเขาจะเอาคืนอีกครั้งแล้วจงนี้ตรงนี้ยิงอยู่ยังยิงอยู่อันติเมตพอแล้วเพื่อนพอแล้ว โอ้ตรงกลางแตกอีกโอ้โหไปกลางต่อเลยละกันครับแบบนี้อ้าวนี่มันนี่มันคนรู้จักและคนรู้ใจขออนุญาตเอาป้อมไปก่อนเอ้ยเราทำไมวิ่งไปทางนั้นล่ะฟุกเพื่อน ฟุกเพื่อน love ฟุกเพื่อน love รอกูด้วย เอ้าหายเอ้าไอ้ฟุกหาย สิบนาทีอีกปะเนี่ย
พ่อลูกกันนั่นแหละ
ล่างครับเว็บล่างเข้าครับ
เอาดินปืนมาอีกเยอะๆ
มาดิมาดิครึ่งหลอดสาดอีกนิดเม็ดส้มเหรอ แวนนันติแล้ว เอ้าแวนแตก เอาอย่างนี้อย่างนี้มาเลย อย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ชนเลย อย่างนี้ไปเลย เอ้าพวกเพื่อน love พวกเพื่อน love ฟิกเลยเหรอ พวกเพื่อน love จะกลัวกันเกินไปหรือเปล่านี่แค่ลุงโมเลน damage เก้าเปอร์เซ็นต์ที่มึงเตะออกจากตี้ไงเพื่อน ตัวสุดท้าย เอ้าฟิกเข้าบอ เอ้าเอ้าเอ้า หมด เอาสิบนาทีสองเกมเลยเหรอไว้ค่อยมาแก้ใหม่นะฟุก อยากเปิดแผลอีกก็สะกิดมาได้นะครับพวกคุณยังแก้โมเลนไม่ได้นะตี้ของพวกคุณน่ะตัวนำโชคคือโมเลนเว้ยมีโมเลนอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นชนะโมเลนที่เธอรอวันนี้มันล่อคุณแล้วนะครับ